เล็กนะฮะ เห็นไหมมันไม่ตอบสนอง อันที่สองเช็คแดดแดดโซ่
ตอนกำเนิด
อย่างนี้ไม่ได้นะ มีโฟกัสคืออะไร มีก็มีกระพริบบ้างนะ
อืม
แล้ว slow response นะฮะแต่ว่า ผมผมบอกว่าการกับตาข้างในดีอยู่เห็นไหมเนี่ย
นี่
เราฟังนะฮะ
เดี๋ยวตัวนี้
นะ เอาอย่างนี้ก่อนนะ
ดูนี่
เอาที่ไฟจ้าๆนะ
เออหนึ่งสอง ชักปลั๊กแล้วเหรอหรือว่าไปทางปลั๊กครับ
เนี่ยคุณพัดมาดูเนี่ย
ถอยแล้วครับ ถือเครื่องไว้ก่อน
ให้แบบนี้นะ
หนึ่งสอง
นี่คือตอบสนองนะ
ไป
แบบนี้นะ
ไปเข้าไปเลยไปไหมไปเลยไปเลย
เช็ค reflex การมอง แบบใช้ไฟสว่างแบบนี้เรียกว่า Dazzle reflex นะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงข้างล่าง
อย่างนี้นะ
อืมค่ะ ก็ค่อยๆหดอยู่นะ
ไม่ค่อยหดเห็นไหม
แต่ช้ามากเลย
ไม่หด
ตอบสนองช้าเหรอ
ตอบสนองช้า แปลว่าเลนส์มันเสียหายแต่ข้างในมันยังดีอยู่ อันถัดมาเราเช็ค เห็นไหมเนี่ย
ลมไปไหนแล้วไม่รู้
ค่ะค่ะที่เบ้าอยู่
อันนี้แปลว่า เออ nerve ที่ไปเลี้ยงรอบๆตานี่ดีอยู่
ครับ
เวลามีอะไรไปสัมผัสอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ
เขาก็จะกระพริบไปบอกมันจะเป็นจะดัดขนตาขนตามีประโยชน์เป็นตัวที่ป้องกันสิ่งแปลกปลอมอะไรอย่างเข้าไปในตาแล้วไม่ตัดนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่จะมีตอบสนองแล้วก็มีหด เราสังเกตผิวๆนะดูมันก็จะเล็กลงนะบ้าง
อืม
เดี๋ยวเป็น
ใช้พัดมีเช็ด
ชิปชิป
มีอยู่ค่ะ มีอยู่บอกให้ค่ะอ๋อมี เอาขึ้นหมอก่อน
ที่จะเห็นอะไรก็มองเห็นลางๆเข้ามา มันไม่เป็นวงกลมอ่ะ อย่างนี้เงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ มองด้านนี้นะคะ
มันเบี้ยวอ่ะ
เฉียงค่ะ
นะมันต้องวงกลมแต่ว่ามันเกิดการอักเสบ
อื
ก่อนหน้านี้มันเกิด inflame อันนี้มันยึดติด
ม
เหมือนสังเกตเนาะ
ค่ะค่ะ
มันต้องเกิดต้องมีภาวะเกิดการอักเสบมาก่อนเพราะว่าปกติ ม่านตามันต้องวงกลมแต่ตัวนี้ม่านตามันเบี้ยว
ครับ อันนี้คือฝั่งขวาของช้างนะครับทุกคน
ฝั่งขวาของช้างแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยม่านตามันกลมแต่ว่าเลนส์มันเสีย นี่เนี่ยนี่คือการเช็คมิสนะฮะ ตอบสนองแต่ว่าอาการตอบสนองนี่ผิดปกติ มันช้าแต่ดีกว่าข้างนั้น
ครับ
เพราะเวลา เราเห็นวัตถุอะไรที่มันขยับเข้าไปใกล้เนี่ย เราจะต้องกระพริบตาสมมติใครแต่ว่าอันนี้กว่าจะรู้สึกนี่มัน มันตอบสนองช้าแปลว่าการมองเห็นไม่ค่อยดี นี่เป็นอันหนึ่งที่เราเช็คนะ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ หัวที่เห็นเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นรอยหยับอ่ะ
แล้วก็เล pupil ก็ response แต่ก็ช้า เหมือนกัน
ช้าครับ
ค่ะ
ช้าเพราะแสงแสงกว่าจะ ผ่านเข้าไปแล้วแปลสัญญาณเป็นนี่มันช้า
ค่ะ
ทีนี้การมองเห็นก็ไม่ดีนะ ปกติ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์หมออานนท์กำลังจะเริ่มตรวจในดวงตาด้านฝั่งขวาของ
ฟัง
ฐานทัพนะครับ
หมอนนท์ ตาช้างไปนะครับ
เห็นครับ อืม
ครับไม่รู้ว่าได้ยินไปพร้อมๆกันหรือเปล่าเมื่อกี้ตรวจฝั่งซ้ายซึ่ง ทั้งอาจารย์หมอนะครับแล้วก็สัตวแพทย์ผู้ช่วยครับก็คือน้องหมอทิพย์เนี่ย
เมื่อกี้ตอน save หนูไม่ทันได้ save ก็งงอยู่อ๋อ
เราก็พอทราบกันแล้วว่าด้านซ้ายเนี่ย
แต่กลายเป็นว่าไม่ได้ save แต่ถ่ายไว้
ไม่เห็นนะครับ พอย้ายมาตรวจด้านขวาด้วยความหวังนะคิดว่าน่าจะ มีโอกาสหรือว่า พอที่จะทำอะไรได้นะครับก็ น่าจะได้ยินไปพร้อมๆกันว่าอาจารย์หมอก็บอกว่าน่าจะนะครับเป็นตาที่จะ ค่อนข้างจะมองไม่เห็นในลำดับถัดไปครับ
แต่ถามว่ากี่ปีนี่บอกไม่ได้
อีกกี่ปีบอกไม่ได้
นะฮะ
เดี๋ยวเราต้องหาวิธีที่จะดูแลให้มัน
ใช่ให้เอาให้
คงสภาพให้ดีที่สุดก่อน
ให้ให้นานที่สุดนะฮะ
อืม
เก็บก่อนไหม
ก็ อย่าให้เกิดการอักเสบกระตุ้นซ้ำ
อ่ะเก็บมาเก็บมา
ต้องรอ
มันจะเป็น
ครับ
ตัวอีกตัวหนึ่งก่อน
ตัวเสริม
ขอเก็บหน่อย ต้องเลี้ยงในร่มด้วยไหมอาจารย์
ไม่ต้องนะ
ควรอยู่ในร่มครับ
อืม
เพราะว่าถ้าโดนแสงนี่ยิ่งเป็นตัวกระตุ้น
ไปก่อน ครับ
อืมได้กดชื่อไว้อยู่
แล้วก็ดูแลเรื่องของภาวะการ
แต่ว่าถ่ายไว้เฉยๆเป็นถ่ายไว้แม่เฉย
เจ็บป่วยเรื่องของดวงตาเช่น การอักเสบของตาแผลกระจกตาหรือการบาดเจ็บอื่นๆที่จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดความเสียหายของเลนส์มากขึ้นต้องระวังให้มาก
ครับครับ ครับ ครับ
อืม
ๆอาจจะบวกลบ ประมาณไม่เกินห้าปี
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
จะเป็น complete blindness ทั้งสองข้าง
ครับ
รู้จักอยู่
ถ้าตาข้างซ้ายนี่ก็จะพัฒนาการไปเรื่อยๆ
แต่ไม่ได้เมื่อกี้นี่
คืออาการมันจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆก้าวหน้าในทางลง
progressive ไปเรื่อยๆ
progressive
ข้างหน้าไปหาที่ไม่ค่อยดี
ครับ
เราจะมีสาม station station ที่หนึ่งคือตรงนี้ station ที่สองคือเก้าอี้สองตัวนี้ station ที่สามคือเก้าอี้ตรงนั้นนะฮะแล้วโดยที่มี น้องคนเสื้อดำนู่นนะครับนะฮะ
เป็นความประจำ
เป็นคนประจำช้างเรียกชื่อ ฐานทัพฐานทัพฐานทัพเป็นเวลาสามครั้งแล้วก็แล้วก็จะเป็นการทดสอบกันเราเริ่มจากทดสอบ โดยที่ว่าเปิดตาสองข้างก่อนเดี๋ยวเราจะ จุดที่สองเราจะทดสอบปิดตาข้างซ้ายจุดที่สามทดสอบการปิดตาข้างขวาแล้วก็มาประเมินกันอีกทีหนึ่ง คือผลการทดสอบนะครับ ฐานทัพเนี่ย แนวโน้มอนาคต เป็นลักษณะลักษณะตาบอดทั้งสองข้าง ไม่ว่าจะเป็นตาซ้ายตาขวานะครับ ที่เรามองว่าตาซ้ายเนี่ย ความ บอดร้อยเปอร์เซ็นต์ตาขวานี่ก็จะมองเห็นได้นิดหน่อยแต่ว่า อนาคตแนวโน้มฐานทัพนี่ก็จะจะมองไม่เห็นเพราะว่าเดินชนวัตถุจากการทดสอบนะครับ รวมทั้งจากการทดสอบ defect ต่างๆด้วยนะแนวทางการแก้ไขก็คือ เอ่อเราพยายามจะยืด ให้เขามองเห็นในระยะที่มองไม่ชัดให้ให้นานที่สุดที่มองเห็นได้นานที่สุดแต่ถามว่านานแค่ไหนนานเท่าไหร่ ก็ก็ บอกไม่ได้ นะครับผมแต่น่าจะไม่นานนะ